Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดมาตลาดภาพรวมก็ถือว่าเขียวเนาะแต่ว่าจะมีในส่วนของตัวรายชั่วโมงครับที่เริ่มมีการแดงขึ้นมาอาจที่จะมีการเขียวขึ้นมาอีกรอบก็ได้เพราะว่าระดับชั่วโมงมันก็เล็กเนาะจะมีบางตัวนะครับที่เขียวอยู่แล้วก็มีแดงอยู่เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะมันจะมาบวกเสาร์อาทิตย์แบบแรงๆอีกหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็มีข่าวดีต่างๆออกมาจากฝั่งทางอเมริกาเนาะแล้วก็หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับก่อนหน้านี้ที่มีความแดงๆเนาะตอนนี้ก็ยังมีความแดงอยู่นะก่อนหน้านี้จะมีความเขียวขึ้นไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ Bitcoin บวกมาเนาะแต่ว่าการที่มันแดงลงไปก่อนนี้ครับตอนนี้มันเหมือนกับว่ากำลังตีตื้นขึ้นมาเหลือติดลบน้อยแล้วนะคือเหลือติดลบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ากำลังจะมีสัญญาณเขียวหรือเปล่าแต่ว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในส่วนของตัว Luna Classic เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการอัปเกรดหลายๆตัวเกิดขึ้นมานะครับถึงก่อนหน้านี้ด้วยนะที่มีอากูรูกูรูนะครับหรือว่าสื่อที่เป็นสื่อที่มีคนรู้จักเยอะเนี่ยสนใจในส่วนของตัว Luna Classic แล้วก็ เอ ดี เอ ถูกไหมครับตอนนี้ครับก็ในส่วนตัว Galaxy Station Mobile ครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะอยู่ในส่วนตัวกระเป๋าแล้วนะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าถึงเว็บสามได้และตอนนี้สามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมครับมันจะมีในส่วนตัวสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่จะสลับในส่วนตัว ไอ บี ซี เข้ามาด้วยนะถือได้เลยว่าตัว Galaxy Station เนี่ยก็พัฒนามาไกลนะตอนนี้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของตัว ดับเบิลยู อี เอส โอ ด้วยนะครับตอนนี้การสลับสลับระหว่างตัว ไอ บี ซี รวมเข้ากับในส่วนของตัวโปรโตคอลอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้นะเพราะว่าเขาก็เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคพัฒนามาดีนะครับรอการใช้งานได้เลยนะเพราะว่าสำหรับใครที่ใช้ไม่ได้ใช้ตัว Station Wallet แล้วอาจที่จะใช้ Galaxy Station หรือว่าใช้ในส่วนของตัว Hexagon หรือว่าใช้ในส่วนของตัว Keplr ก็ได้นะครับคือมีให้เลือกเยอะนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยแต่ว่านะครับก่อนหน้านี้ที่เรามีข่าวประเด็นเกี่ยวกับตัว THORChain เนาะที่ THORChain เนี่ยจะเอาตัว Ustc ไปนะครับแล้วก็ทำการ repeg แล้วก็ทำการเอ่อทำเกี่ยวกับในระบบของเขาเนาะที่เกี่ยวกับเหรียญของเขาเนี่ยตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมาดีถูกไหมครับแล้วก็น่าจะมีคนไปเบรกนะครับน่าจะเป็น CZ หรือเปล่านะที่ไปเบรกเนาะว่าจะเอาตัว Ustc เนี่ยไปเป็นของเขานะเพราะว่ามันเป็นอิสระอยู่แล้วครับแต่ว่าชุมชนไม่ยอมตอนแรกนึกว่าจะมาช่วยกันเนาะแต่ว่าพอที่จะเอาไปเป็นเหรียญเขาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมีชุมชนยอมได้เนาะแต่น่าที่จะโดนสายตรงจากที่ตี CZ หรือเปล่านะก็เลยที่จะยกเลิกไปตอนนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัว THORChain ก็ล่มสลายลงมาเหมือนกับตัว Luna แล้วเนาะมีการไถ่ถอนเงินออกมาแบบจำนวนมากเลยนะครับคือแบบลงมาแบบแรงมากๆเนาะตอนนี้ก็มีการแก้ปัญหากันเข้าไปหลายจุด ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับก็แบบโหลงมาแบบดิ่งแบบดิ่งนรกเลยนะครับแบบดิ่งลงมาแบบดิ่งมากๆนะครับแล้วก็เป็นการลงคือแบบสามสิบวันต่อมาสิบสี่วันต่อมาเจ็ดวันต่อมายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมาคือแบบดิ่งแบบดิ่งมากจริงๆนะครับก็เริ่มที่จะมีการแก้ปัญหากันเกิดขึ้นมาแล้วตอนอ่าที่เกิดปัญหานะครับก็ได้มีการหยุดตัวเชนไปเนาะแล้วก็ได้มีการเร่งปรับปรุงแก้ปัญหากันนะครับรวมถึงนะครับได้มีการอัดเม็ดเงินเข้าไปนะครับทำคล้ายๆกับตัวโดควอนเลยเนาะก็ได้นะครับมีการแบบเลือดสาดบนถนนนะไม่มีการอัดขายตัว Bitcoin ขึ้นไปนะครับเพื่อซื้อในส่วนของตัวทรอขึ้นมาเนาะแล้วก็มีการขาย Ethereum ออกไปคือมีการไปไปเพื่อซื้อดันขึ้นมาอันนี้ก็ทำให้คล้ายเหมือนกันครับแต่ว่ามูลค่านี่อาจที่จะยังเอาอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้แบบสูญเสียเยอะเหมือนตัวเทอร่าถูกไหมตัวเทอร่านี่แบบโอ้โหเยอะเป็นแบบระดับหมื่นล้านเนาะก็อาจที่จะขาย Bitcoin ขาย Ethereum เท่าไหร่ขึ้นมาดึงราคาขึ้นก็ไม่พออันนี้ก็พยายามนะครับพยุงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสักสองดอลลาร์แต่ก็ลงมาหนักเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับจะสามารถที่จะเอาอยู่ไหมเพราะว่าเขาก็เตรียมที่หยุดตัวประคองการกู้ยืมแล้วก็หาแหล่งเงินทุนมาอัดเข้าไปเพิ่มนะอันนี้ดีแล้วนะที่ตอนนั้นเจ้าตัว Ustc ไม่ได้ไปข้องเกี่ยวด้วยนะถ้าเกิดว่าไปข้องเกี่ยวด้วยเนี่ยอาจจะมีชื่อเสียงในด้านที่ไม่ดีต่อมาอาจจะเป็นการซ้ำเติมหรือเปล่าเพราะว่าเฮ้ย Ustc อีกแล้วเหรอมีความเกี่ยวข้องกับ Ustc ไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็ถือว่าแหมถือว่ายังดวงยังดีนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่คุณลารีฟริง ซี อี โอ ของตัว BlackRock นะได้กล่าวว่า Bitcoin มันสามารถไปได้ถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์เนาะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนาะแล้วก็การที่คนจะเข้ามาถือ Bitcoin หลังจากนี้นะรวมถึงนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถผลักดันไปได้เนาะแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ซี อี โอ อย่าง Larry Fink เนาะก็กล่าวว่านะเขาต้องการให้ เอส อี ซี เนี่ยอนุมัตินะการแปลงธนบัตรและก็หุ้นนะให้มันเป็นโทเค็นเนาะก็คือเป็นเหมือนกับตัวโทเค็นที่เราเล่นกันเนี่ยก็คือเทรดซื้อขายอย่างตัว Bitcoin หรือว่าในส่วนของตัว Solana หรือจะเป็นในส่วนของตัวโทเค็นต่างๆที่เราได้รู้จักนะครับก็คือแบบนั้นแหละเขาบอกว่ามันง่ายกว่า แล้วก็ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เตรียมลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเนาะเกี่ยวกับนโยบายสกุลเงินดิจิตอลเพื่อพัฒนานะครับคลังนะสินทรัพย์หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลแห่งชาติก็คือได้ตัว Bitcoin Reserve ที่เขาตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละและเขาก็เนี่ยก็ได้ลงนามคำสั่งให้ฝ่ายบริหารเพื่อพัฒนาคลัง Bitcoin เชิงกลยุทธ์ใหม่สำหรับอเมริกาเนาะอันนี้ก็น่าที่จะเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขาเข้ามานะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำในวันแรกครับแต่วันถัดมาเขาก็เริ่มที่จะทำลงมือนะแล้วก็นะครับยังมีการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาอย่างคุณซินเทียลูมิสเนาะก็ได้แต่งตั้งแกเป็นนะครับคณะกรรมการการธนาคารวุฒิสภานะครับว่าด้วยสกุลเงินดิจิตอลเนาะอันนี้คือก็ต้องการที่จะให้นะครับร่างกฎหมายสำหรับในส่วนตัว Strategic Reserve Bitcoin นะผ่านอย่างเร่งด่วนเนาะอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาหาเสียงนะถ้าเกิดว่ามันผ่านครับ Bitcoin นะน่าจะถูกอเมริกาเริ่มที่จะเก็บเอามาทำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเองนะก็คือว่าเป็นคลังของเขานั่นแหละแล้วก็นะครับในส่วนของตัว แซฟ นะครับหนึ่งสองหนึ่งตอนนี้ก็ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะธนาคารนะครับก็สามารถที่จะถือแล้วก็เก็บ Bitcoin ได้นะโอ้โหหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยก็ action ไปหลายเรื่องนะครับหลังจากนี้ถ้าธนาคารถือและเก็บ Bitcoin ได้นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีเงินเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับก็จะเริ่มจะมีเก็บเพราะว่าเราจะได้เห็น ธนาคารเนี่ยเข้ามาเก็บหลังจากที่บริษัทเอกชนต่างๆเริ่มเข้ามาเก็บถูกไหมเพราะว่าบริษัทเอกชนอาจจะไม่ได้มีกฎอะไรต่างๆมากมายเหมือนธนาคารแต่ว่าทันทีที่กฎหมายนี้ถูกปลดล็อกเขาก็ต้องอยากที่จะได้มีอยากที่จะเอากำไรเหมือนกันถูกไหมอาจจะมีการเก็บเข้ามาแล้วเอาไปทำเป็นในส่วนตัวผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาฝากหรือเข้ามาซื้อเหมือนกับที่เราเข้าไปสากเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆในแอปธนาคารอย่างที่เรารู้จักค่ายม่วงค่ายเขียวค่ายฟ้าค่ายชมพูอะไรของบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอนาคตอีกอนาคตหนึ่งนะแล้วนะครับสิ่งที่เขามองถึงเรื่องนี้คือว่ามันจะหายากมากขึ้นสำหรับ Bitcoin เนาะเอาแค่นะไม่ต้องเอาประชาชนคนทั่วไปนะเอาแค่แบบบริษัทห้างร้านหรือว่าธนาคารเหล่านี้เก็บไปคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันก็ไม่พอกันอยู่แล้วนะไหนจะเป็นในส่วนของตัวทุนสำรองเกี่ยวกับอ่า reserve ของอเมริกาอีกนะและก็นะครับการที่ตลาดมันแดงๆขึ้นมาก่อนหน้านี้นะอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับคนที่นะกังวลเกี่ยวกับ บี โอ เจ นะครับการปรับลดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้า เนาะแต่คาดว่าจะขึ้นไปประมาณสัก ศูนย์จุดห้า แต่ก็ขึ้นไปตามนั้นนะครับตอนนี้ตลาดเนี่ยก็ได้สะท้อนนะข่าวร้ายออกมาแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครกังวลกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าต่อให้ขึ้นมาตามนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วคือ Bitcoin ตอนนี้เอาอยู่นะก็ไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเราจะได้เห็นทันทีที่มีการปรับขึ้นปุ๊บนี่โอ้โหบอกเลยครับว่าร่วงทันทีนะอันนั้นก็ตอนนี้เหมือนกับว่าตลาดเนี่ยคือดูเหตุการณ์ในอดีตแล้วว่าทันทีที่ร่วงมันก็สามารถกลับขึ้นมาได้ตอนนี้ก็เลยว่าโอเคข่าวร้ายมันมาก่อนแล้วเพราะว่าเขาคาดการณ์ยังไงก็ต้องขึ้นต้องขึ้นมันก็เลยมีการแดงก่อนหน้านี้แต่หลังจากนี้พอขึ้นจริงมันก็ไม่แดงแล้วถูกไหม แต่ว่านะครับการ action ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็นะครับได้ลงนามนะคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อห้ามนะสำหรับนะครับการสร้างสกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลางก็คือเจ้าตัว ซี บี ดี ซี อย่างเป็นทางการเองครับก่อนนี้เขาไม่อยากที่จะเห็นเนาะไม่อยากที่จะถูกควบคุมนะจากนะอำนาจของคนที่สามารถมาสอดส่องได้คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเงินสดถูกไหมครับเรารู้ว่ามันมาสามารถติดตามได้ถูกไหมโอเคไปดูธนาคารจริงแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็น ซี บี ดี ซี เนี่ยเป็นเงินดิจิตอลอะไรพวกนี้คือมันสามารถตามได้ทุกบาททุกสตางค์ว่าไอ้หนึ่งบาทไอ้หนึ่งดอลเนี่ยมันไปไหนบ้างนะมันไปธนาคารไปตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนู้นคือแบบไปได้หมดครับมันสามารถไปดูได้หมดอันนี้เขาก็เลยไม่ค่อยปลื้มกันเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Phantom Holding เนาะซึ่งนะครับก็เพิ่งได้จดในส่วนของตัวเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เนาะก็ได้นำในส่วนของตัวกลยุทธ์การเก็บ Bitcoin เข้ามาไว้ใช้แล้วนะเหมือนกับพี่เอ็มเมเกเซเลอร์เหมือนกับ Meta Planet เนาะเจออะไรแบบนี้ก็รู้สึกนะครับที่จะอุ่นใจเนาะเพราะว่าได้เห็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเริ่มทยอยทยอยกันเก็บอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่านะอนาคตมาแน่นอน Bitcoin แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับพอพูดถึง Bitcoin นะครับเราก็ต้องมาพูดถึง MicroStrategy นะครับตอนนี้พี่ใหญ่ Michael Saylor กำลังเจอกับงานเข้าเลยนะเพราะว่า MicroStrategy นะครับกำลังเผชิญกับบิลภาษีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์จากกำไรนะที่ยังไม่รับรู้หรือว่ากำไรยังไม่เกิดขึ้นจริงของ Bitcoin ที่เขาเก็บไว้เนี่ยที่มีกำไรเนี่ย หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์นะครับแม้ว่าจะยังไม่เคยขายก็ตามนะอันนี้ก็ต้องบอกเขาว่า ไอ อาร์ เอส ของทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่านะครับพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า MicroStrategy นะครับจะมีการไถ่ถอนตราสารหนี้แล้วก็แปลงสภาพมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับจากปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนาะและก็ขอชำระนะขอแปลงสภาพทั้งหมดด้วยหุ้นของตัว MicroStrategy ก็คือว่าขอจ่ายพวกนั้นนะด้วยหุ้นของตัว MicroStrategy เองอะไรแบบนี้นะทีนี้นะครับกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงมันคืออะไรก็เหมือนกับที่เราเคยทำในส่วนของตัวยื่นภาษีของคริปโตไปแล้วถูกไหมครับอ่ะอาจจะมีการยกเว้นหรือไม่ยกเว้นกันแล้วแต่ประเทศเนาะแต่กำไรยังไม่เกิดขึ้นจริง สมมติว่าเราซื้อ Bitcoin ตอนนี้วันนี้ถูกไหมครับแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยราคามันขึ้นไปเนี่ยผมว่าขึ้นไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราได้กำไรมา แต่เรายังไม่ขายนะเพราะว่าเราเพิ่งลงทุนไป แต่ทีนี้ครับพอมันครบรอบเนี่ยครบรอบภาษีขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายภาษีกำไรอาจที่จะขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่ว่าภาษีที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงหรือว่ากำไรยังไม่เกิดขึ้นจริงเรายังได้กำไรอยู่นะเรายังไม่ขายนะ เราก็ต้องจ่ายเอออันนี้บางคนเขาบอกโอ้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เนาะ บางคนก็บอกว่าโอเคเราถือถือไว้เนี่ยมีกำไรนะเรายังไม่ได้ขายเลยสักบาทนะแต่ทำไมเราต้องจ่ายภาษีก่อนอันนี้ก็แล้วแต่ประเทศนะเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็เจอเรื่องนี้ไปแล้วนะไปฝั่งเยอรมันเนี่ยก็เจอกันแล้วนะแล้วก็นะครับตอนนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ Yzi Lab นะครับถือกำเนิดจากตัว Binance Lab เนาะตอนนี้ก็ได้ประกาศ rebrand นะครับเจาะกลุ่มตลาด เอ ไอ นะครับพร้อมกับพี่ตีซีซี่กลับมา comeback นะครับขึ้นเป็นโค้ชนะครับถือว่าเป็นตัวหลักในส่วนของตัวเรื่องนี้เลยนะครับตอนนี้นะพี่ตีซีซี่อดีต ซี อี โอ ของ Binance หรือว่าจางเผิงเจาเนี่ยก็เตรียมเข้ามามีบทบาทสำคัญในฐานะโค้ชให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือภายใต้โครงการการบ่มเพาะของตัว Binance Lab เนาะก็ได้รีนะครับแบรนด์ชื่อเป็นนะ Yzi Lab นะครับก็พร้อมที่จะขยายขอบเขตไปยัง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์และก็นะเทคโนโลยีชีวภาพ Bioeconomy อันนี้ก็นึกถึง Bioeconomy ของคนที่เข้ามาซื้อในส่วนของตัว Terra Station Wallet นะครับที่มีจำได้ไหมใครคุณไหวเจ้าคุณไหวเจ้าเป็นใครคุณไหวเจ้าเป็นนะครับหนึ่งในสมาชิกของพี่ตีซีซีนะครับที่อยู่ใน Binance และเข้ามาเป็นคณะกรรมการของ Bioeconomy ที่เข้ามาซื้อ Ustc ไปก่อนหน้านี้อันนี้มีความเกี่ยวโยงกันยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนล่าสุดเลยเนี่ยพี่ตีซีซีนะครับก็จะเข้ามาคุมหางเสือนะครับก็ให้มีการบ่มเพาะสำหรับนักพัฒนานะครับที่จะเข้ามาในระบบนี้นะครับเราก็จะมีการ train กันนะครับแล้วก็มีการฝึกอบรมนะครับเป็นระยะเวลาประมาณสักสิบสองสัปดาห์สำหรับผู้ร่วมโปรเจกต์เนาะแล้วก็จะมีการมุ่งเน้นไปที่ในส่วนตัวปัญญาประดิษฐ์นะครับแล้วก็ เอ ไอ ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ Bioeconomy อย่างเช่นในส่วนของตัว Bio Protocol นะอันนี้ก็ถือได้ครับว่าเป็นในส่วนของตัวการรักษาโรคและก็นะการช่วยชีวิตถือได้ครับว่าตอนนี้นะครับเรากำลังจับตาดูอะไรอยู่จับตาดู Luna Classic ที่พี่ตีซีซีเนี่ยเขาเก็บไว้เยอะๆเนี่ยเขาเก็บไว้ทำอะไรนะครับจะมามีคาบเกี่ยวหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับ Bioeconomy เกี่ยวกับนะครับคุณไหวเจ้าที่เป็นนะคณะกรรมการของผู้ก่อตั้ง Bioeconomy นะครับที่เขามาซื้อ Ustc หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเรื่องนี้ก็น่าที่จะใกล้ถูกเปิดเผยแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะครับ กระเป๋าพร้อมแล้วถูกไหมเหรียญพร้อมแล้วถูกไหมคณะกรรมการพร้อมแล้วถูกไหมคนทำงานพร้อมแล้วถูกไหม rebrand Binance Labs แล้วถูกไหมพี่ตี CZ กลับมาแล้วถูกไหมตอนนี้ประกาศด้วยตัวเองแล้วถูกไหมอ่ะหลังจากนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่อยากจะคิดไปไกลเนาะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเฝ้ารอดูนะ ก็ต้องดูครับว่าหลังจากนี้จะมีในส่วนของตัวทีมงานของ Luna Classic เข้ามาจอยเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่า dev เนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเป็นใครเนาะทีมงานของ Luna Classic เนี่ย dev เนี่ยสามารถเข้าไปจอยได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวถ้าเกิดว่าจะทำเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Bio Economy นะครับ แล้วมาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ ยี่สิบสามเนาะ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับ Grayscale ขายไปที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้าน โดยรวมแล้วทุกๆเจ้าที่ซื้อเข้ามานะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเจ้า Bitcoin แต่ทางด้าน Ethereum นะครับ BlackRock ไม่ได้ซื้อเข้ามาเลยนะ ก็ยังมีการขายออกไปจากตัวนะครับ Bitwig อีกนะสามล้านแล้วก็ Grayscale ยี่สิบสอง ล้าน โดยรวมแล้วนะครับมีการติดลบไปหรือว่ามีเม็ดเงินไหลออกไปที่ สิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังทำได้ดีนะสำหรับ Ethereum เนาะก็ขอให้ Ethereum มาเร็วๆนะครับ หลายๆคนเขารอ altcoin season กันอยู่ใน Ethereum เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ